สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกแปดครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC ระยองนะครับ น้องคำแพงครับผมนี่ครับของเล่นเต็มเลย มาช้ามากครับผมงวดนี้ครับของ FC ระยองครับผมเนาะ งวดนี้โทรมาแล้วครับผมเมื่อเช้าครับผมเนาะเพิ่นว่าให้บนชุดสามตัวเม็ดเดียวล่างฟันธงให้สองคู่เน้นๆนะครับของ FC ระยองนะครับผมเนาะงวดก่อนครับถ้าใครจำได้ครับของ FC ระยองครับให้ ศูนย์ห้าล่างเลขออกห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมให้ FC ทางช่องเบงครับผมเนาะ นี่ครับ งวดวันที่ นี่ครับ สิบหกมีนาครับผมเนาะไม่ใช่สิบหกกุมภาครับนี่ครับ ให้ศูนย์ห้าเลขออกห้าศูนย์ครับแต่ว่าครับผมเนาะงวดที่แล้วนี่บอกเขาครับผมงวดนี้ได้ช้าครับผมเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าแจ้งคำมาว่าเพิ่นติดธุระครับผมแต่ว่าเมื่อเช้านี้เพิ่นก็โทรมาครับผมเนาะ นำแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับของ FC ระยองนะครับผมเนาะ วันนี้ครับวันที่สิบหกมีนาครับเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนี้รับทรัพย์นะครับ ใช่ไหมคำแพง คำแพงบอกพ่อหน่อยสิงวดนี้ เลขตัวไหนครับ
ไม่มีมือ
หืม
ไม่มีไม่มีมือ มีมือตัวเดียวเอง
แต่ว่าคลิปแรกครับผมเนาะน้องคำแพงบอกครับผมเนาะผมลงทางช่องพหัส Channel นะครับเพิ่นบอกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับน้องคำแพงบอกแล้วนะครับผม
เร็วครับ
เก้าศูนย์เจ็ดนะครับ
โอเคครับ
ครับผม
ทำงานครับ
นี่ครับ
ทำงาน
ทำงานครับหันหน้ามาหาพ่อหน่อยสิ
ทำงานเลยครับ
คำแพง
ทำงานเลย
คำแพงหันหน้ามาหาพ่อหน่อยสิมาดีจ้าก่อนเร็ว ร่างบอกเนี่ยครับผมเนาะไปแล้วครับผม <laughs> มาครับผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูของอาจารย์ต้อยก่อนดีกว่าครับอาจารย์ต้อย ได้แล้วครับผมงวดนี้ครับสี่คู่ มหัศจรรย์ของอาจารย์ต้อยนะครับนี่ครับ มีสองมีเจ็ดมีหกมีสามครับ จับคู่ให้นะครับหกเจ็ดเจ็ดสองสองสามแล้วก็หกสามนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เดี๋ยวดูในกลุ่มอาจารย์ต้อยก่อน ดูในกลุ่มอาจารย์ต้อยสิ ในกลุ่มอาจารย์ต้อย ในกลุ่มอาจารย์ต้อย นี่ครับผม นี่ครับผมเนาะ มีเดี๋ยว มีสองมีเจ็ดมีหกมีสามนะครับ จับคู่หก เจ็ด เจ็ด สอง สอง สามแล้วก็หก สามนะครับ ของอาจารย์ต้อยงวดนี้นะครับผมเนาะ แต่ทุกอย่างเป็นแนวทางครับผมมากกับตามใดมมากกับพานครับผมเนาะงวดที่แล้วอาจารย์ต้อยให้แปดเก้าเก้าแปดแต่ว่าเลขออกแปดเก้าสี่นะครับ ส่วนชุดล่างครับผมชุดล่างของอาจารย์ต้อยยี่สิบห้าคู่นะครับนี่ครับก็ถือว่าเยอะมากครับผมเนาะแต่ว่าตรงๆครับผมเด้อห้ามกลับนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอนะครับ เด่นล่างของอาจารย์ต้อยครับเจ็ดกับเก้าครับ
น้องเพลงเสียงดังกวนพ่อ
อย่ามากวนพ่อลูกไปไปไป ไปหาแม่ก่อนเลยไป ไป ไปเลยมาเดี๋ยวมากวนพ่อกำลังดื้อครับผม
มามามาหาแม่มา
ไปไปหาแม่ก่อน
เสียงดังพ่อทำงานนะลูกมา
ไปเลยไป ไปเลยไป เดี๋ยวเพิ่งมากวนพ่อ คำแพงเอ้ย จอมยุ่ง
มาม่าคำแพง
มาฝั่งนี้ตัวเออ
ไม่คำแพงก็มาของนี้
เดี๋ยวมากวนไปแม่เอาไปเก็บก่อนเลย แม่ครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาแนวทางของ อ่า เอฟ ซี ระยองนะครับ เอฟ ซี ระยองงวดนี้ได้มาแล้วครับ เอฟ ซี ระยองครับ คลิปนี้อาจจะวุ่นวายแน่ครับผมเนาะ น้องคำแพงวุ่นวายแต่เช้าเลยนะคุณนะ
มามามาหาแม่มา
ปากกาแดงมาที่อยู่ในปากกาแดง หายไปไหนแล้ว
มามาหาแม่อย่าไปกวนพ่อพ่อทำงานมา
ไม่ช่วยอย่ามากวนนะถ้าไม่ช่วยนะไปเลย
ตัวเล่นตัวยุ่ง
นี่ครับ
วุ่นวาย
กำลังวุ่นวายสามปีกว่าล่ะ
มา มาเร็ว
ไปเลย แม่ครับผม ของ เอฟ ซี ระยองนะครับ เอฟ ซีระยอง
เสียงดังรบกวนพ่อนะมา
ไปไป
เราก็เล่น
เล่นก็ออกมาเล่นข้างนอกนะมามาเออมา
ไปเลยไปเส้นไกลเลยไปไป
มา
เอฟ ซี ระยองครับ
นี่อย่าเสียงดังรบกวนพ่อนะ
งวดก่อนเข้าที่ อ่าศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับให้มาสองคู่ครับให้มาศูนย์สี่ศูนย์ห้าแต่ว่างวดที่แล้วนะครับไม่เข้านะครับแล้วก็งวดที่ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเพิ่งจะให้เจ็ดเก้าครับผมเนาะเข้าที่เจ็ดเก้าอยู่นะครับก็ถือว่า ตัวเลขทุกตัวครับมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดนะครับ เอฟ ซี ระยองครับบนครับ บน เด่นที่เจ็ดนะครับ บนเด่นที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ บนเด่นที่เจ็ด โอเคครับเห็นแล้ว บนเด่นที่เจ็ดครับให้มาชุดสามตัวเม็ดเดียวนะครับนั่นก็คือครับ หนึ่ง เจ็ดศูนย์ครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับตัดเล่นสองตัวครับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับ เน้นที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าหน่อยคู่แม่ครับผมเนาะให้ FC ทางช่องตัดเล่นสองตัวนะครับเป็นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะล่างให้มาสองคู่นะครับล่างครับ ล่าง ล่างให้มาสองคู่ครับ ล่าง เด่นที่สามครับ ล่างเด่นที่สามจับคู่ให้สองคู่นะครับจับคู่ให้สองคู่ล่างนะครับนั่นก็คือครับ สามหก สาม เก้าครับสามหกสามเก้านะครับ นี่ครับ ลงวันที่ สิบหก ทับสามทับหกแปดครับ นี่ครับผมก็ชื่อว่า บนหลายตัวครับผมเนาะบนชุดสามตัวเม็ดเดียวล่างให้มาสองคู่ครับบนครับเด่นที่เจ็ดครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัดเล่นสองตัวครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์แล้วก็หนึ่งศูนย์นะครับล่างเด่นที่สามครับสามหกสามเก้านะครับสามหกสามเก้านะครับ กสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ